ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดำน้ำโชคเนาะค่ะ ค่ะมือนี้เนาะค่ะจะมาอธิบายตัวเลขของปู่เนาะค่ะซึ่ง แม่ครู่ก็ได้เว้าไปคร่าวๆน้ำแน่ตอนที่ถ่ายทำความคืบหน้าขององค์ปู่พญานาค ปู่องค์ดำนะคะกะ สวยงามค่ะสวยงามตอนนี้ก็คือแม่ครู่กับลูกศิษย์เนาะค่ะกับพยายามจะแต่งสวนนะคะแต่งสวนหรือว่าแต่งต้นไม้ให้ สวยงามเพื่อ ถ้าเกิดเราทำองค์ย่าเสร็จแล้วเนาะค่ะเฮาก็จะมีพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ แต่พิธีบวงสรวงเนี่ยเนาะค่ะแม่ครู่จะพยายามหาให้มันตรงกับวันหยุดให้ได้มากที่สุดเนาะค่ะ ต่อและกะต้องมึงงบประมาณนำเนาะค่ะเพราะว่าการบวงสรวงครั้งนี้จะเป็นการบวงสรวงใหญ่เนาะค่ะ ก็ล่อเนาะค่ะล่อล่อเจ้าภาพอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครู่เนี่ยทุ่มเทกับองค์ปู่องค์ย่าให้เซ็ตเนาะค่ะให้เซ็ต ตอนนี้ก็ ยาเทียมเฮาก็ยังบ่ทันได้เต็มเนาะค่ะน่าจะขาดประมาณยี่สิบเมตรเนาะค่ะขาดประมาณยี่สิบเมตรสำหรับยาเทียมเนาะ กับแม่ครู่ก็จะพยายามปูให้เต็มเนาะค่ะเพื่อเพื่อมันจะสวยงามเนาะค่ะเวลานางรำเนาะค่ะเวลานางรำหรือพราหมณ์ที่เพิ่นมาทำพิธีบวงสรวงเนาะค่ะก็จะได้ เหมือนกับอยู่ สวนของปู่เนาะค่ะหรือว่าอยู่ลานพญานาคของปู่เนาะ ฝันดีอยู่ค่ะเมื่อคืนนี่ฝันดีเนาะค่ะแม่ครู่ได้เสี่ยงตัวเลขของปู่ไปนั่นก็คือจะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะ และอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะแม่ครู่ ยังเห็นนาคเนาะค่ะยังเห็นนาคองค์นั่นที่เพิ่นบอกว่าเอาสีเอ้ยเอาศูนย์มาฝากนะคะแม่ครู่ก็เลยตีเพิ่นว่า เพราะว่าปกติถ้าแม่ครู่เห็นนาคแม่ครู่จะบ่ค่อยเห็นว่าเป็นแม่ยิ่งไหมค่ะแม่ครู่ก็เลยตีเป็นศูนย์สี่เนาะค่ะ ได้เสี่ยงไปแล้วเนาะค่ะได้เสี่ยงโชคไปแล้วนะคะแม่ครู่ฝันว่าแม่ครู่ได้อุ้ม เด็กหน่อยเนาะค่ะได้อุ้มเด็กหน่อยมียิ่งผู้หนึ่งตาฮักตาฮัก อ้วนอ้วน <laughs> หรือว่าอันเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นมาเยี่ยมเยียนได้อุ้มเด็กได้ ได้เล่นน้ำเด็กหน่อยมันมันมันลืมความเครียดเนาะค่ะลืมลืมเอ่อ ความที่เฮาเอ่อมีมีแต่เฮ็ดงานเนาะค่ะหนึ่งปีเต็มๆเนาะค่ะหนึ่งปีเต็มๆที่แม่ครูทำกับเอ่อองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเริ่มตั้งแต่เฮาเอ่อ รื้อถอน องค์องค์องค์ที่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะคือเอ่อพญานาคที่อันเก่าเนาะค่ะเขียวๆทุกคนก็คงจะจำได้เนาะค่ะแล้ว เทดินเนาะค่ะปรับพื้นเทดินหลายๆอย่างค่ะบ่ว่าจะเอาแมคโครมาปรับพื้นที่เอารถไถมาปรับพื้นที่เอารถแมคโครมา เฮ็ดต่อหม้อนะคะ เดินทางมาจะปีแล้วเนาะค่ะจะเดินทางมาจะปีแล้วนะคะคือแม่ครู่เริ่มเฮ็ดนะตั้งแต่วันที่สามเนาะค่ะวันวันที่สามวันที่สี่ของเดือนเอ่อ ธันวาเนาะค่ะนี่ก็อีกบ่กี่เดือนก็จะถึงแล้วเกือบปีแล้วเนาะค่ะคิดมึงเนาะค่ะว่าเอ่อช่วงแรกๆแม่ครูก็ได้จะได้เงินเอ่อเงินเดือนกับทาง YouTube เนาะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือบ่บ่ได้ได้เนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูกับหนึ่งติดภารกิจค่อนข้างมากเนาะค่ะว่าเอ่อบางที่แม่ครูไปใส่กะสร้างเอ่อ เพิ่นจะโทรนำตลอดนะคะสร้างเออแม่ครูอยากได้อันนั้นแม่ครูอยากได้อันนี้จังซี่เนาะค่ะแม่ครูมามึงอันนี้แน่เอ่อ พอใจบ่งามบ่จังซี่เนาะค่ะเฮาก็เลยเป็นแบบว่าบ่ได้ บ่ได้ลงคลิปหรือเอ่อบ่บ่ได้ไปหาแนวทางหม่องอื่นมาให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะแต่บางคนเนาะค่ะก็ได้บอกแม่ครูว่าแม่ครูแม่ครูก็ถ่ายทำอยู่เอ่อเทวาลัยของแม่ครูแล้วก็เอ่อถ่ายทำของปู่พญานาคเนาะค่ะก็มีผู้เมืองอยู่จังซี่นะคะแต่ว่ายอดมึงมันก็หน่อยเนาะค่ะยอดมึงมันก็หน่อยถ้าเกิดเฮาไปเฮ็ดหม่องหันหม่องนี้เพิ่มกันหม่องละห้าร้อย หกร้อย เก้าร้อยมันก็ยังเอ่อพอได้เงินเดือนเนาะค่ะเนี่ยอย่างเดือนนี้เนาะค่ะเอ่อคือแม่ครูสะสมเหรียญได้ตอนนี้ก็คือประมาณ สี่สิบกว่าเหรียญเนาะค่ะสี่สิบกว่าเหรียญถ้าบ่ถึงร้อยวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วเนาะค่ะถ้าบ่ถึงร้อยก็คือบ่ได้เงินเดือนเนาะค่ะเอ่อเดือนเมื่อกี้เนาะค่ะที่ผ่านมาเดือนเมื่อกี้ที่ผ่านมาปกติเงิน YouTube ของเรามันก็จะออกแล้วเนาะแต่ว่าก็บ่ได้คือกันเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ก็บ่ได้คือกันจังซี่เนาะแม่ครูก็เลยพยายามเนาะค่ะพยายาม ทำตัวเลขของปู่ให้บ่อยที่สุดที่จะทำได้เนาะค่ะเพราะว่าภารกิจก็ค่อนข้างเยอะจังซี่บางวันเนาะค่ะตื่นแต่เช้าๆคนน่ะตื่นตีสี่ตีห้า ได้ไปทำอย่างง้วนอย่างนี้คือหันเฮาตื่นแต่เช้ามันก็สิได้งานหลายอย่างเนาะค่ะตอนนี้กำลังจะปรับ สวนมีมีหมู่บ้านเนี่ยค่ะก็เข้าไปดูแป๊บเดียวนะคะค่ำๆเนาะเข้าไปมึงเอ่อเข้าของย่านมันหายจังซี่เนาะถ้ามันหายมากล่ะเฮาได้ไปลงทุนใหม่มันก็ มันมันเหนื่อยมันมันเหนื่อยทั้งกายทั้งใจเนาะค่ะถ้าเกิดของมันหายเนาะคือเฮาต้องไปหาทุนมาเฮ็ดอีกจังซี่เนาะค่ะ เลขของปูนะคะในวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะหกหกนี่แปดเนาะค่ะแปดอยู่ข้างนอกเนาะค่ะแต่ปู่บอกว่า แม่ครู่ฝันน่ะนะคะฝันที่ว่าเห็นแม่ยิ่งอะเนาะค่ะว่าเป็นหยังคือเอาแปดไปไว้ข้างนอกเพิ่นว่าเออ เจ็ดได้ล่ะมันอยู่ข้างนอกเพิ่นว่าจังสี่เนาะเพิ่นว่าเจ็ดมันอยู่ข้างนอก เพิ่นบอกแม่ครู่ว่า เจ็ดกับศูนย์ไม่สามารถคู่กันได้เพิ่นว่านี่อันนี้ก็คือเป็นความลับอันนึงที่เพิ่นเอ่อได้บอกแม่ครู่มาข่าวๆแล้วเนาะค่ะเอ่อถ้าเฮาเอาแปดไปไว้แทนเลขเจ็ดนี่เนาะค่ะเฮาจะวิ่นอยู่ในหนีเลยวิ่นอยู่ในหนีเนาะค่ะเจ็ดจะมาไหมเราค่อยมาดูกันแต่ปู่เด่นที่ศูนย์เนาะค่ะตอนนี้เฮาจับไปเลยค่ะแต่แม่ครู่ซื้อครบเลยเด้อยู่ในหนีเนาะค่ะแปดศูนย์เนาะค่ะศูนย์แปดแปดศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็ตีอีกอันนึงก็คือสี่ศูนย์ที่ที่เอ่อแม่ครู่เห็นเอ่อ ที่แม่ย่าเอามาให้เนาะค่ะแม่ย่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยว พ่อปู่บอกว่าให้เอาศูนย์มาฝากเนาะค่ะแม่ครู่กับ เอ่อ ตีองค์เพิ่นเนาะค่ะองค์แม่ย่านั่นคือปกติแล้วแม่ครู่จะเห็นเอ่อคน เอ่อเหมือนกับชีพระขาวนะคะที่เป็นผมร่อนๆๆๆเนี่ยแม่ค่ะเพิ่นจะเอามาฝากแต่ตอนนี้ก็คือเห็นองค์ย่าเนาะค่ะองค์ย่าท่านจะมีเกศ คือเป็นอย่างแม่ครู่ถึงบอกว่าให้สร้างนะเพิ่นเฮ็ดขีบสีออกสมๆเพราะว่าในความฝันแม่ครูเห็นแบบนั้นนะคะคือเป็นสีส้มอ่อนๆนะคะบ่แม่นสีส้มแปดนะคะ ส้มอ่อนๆไลๆจังเสียเนาะค่ะเหมือนกับแบบเราใช้ปัดๆเอาเนาะเอ่อเป็นส้มอ่อนๆเนาะ ก็เลยเอ่อ แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าย่าน่าจะให้เอ่อ มาให้ตัวเลขเราหรือเปล่าเนาะค่ะตอนนี้เนาะค่ะเอ่อองค์ปู่เนาะค่ะองค์ปู่กับเซต ถ้าจะเหลือก็น่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะของขององค์ปู่ได้ดิน่าจะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรารอเรารอเอ่อ แค่ปัดปัดคีบที่เป็นสีส้มเนี่ยนะคะบ่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงก็เสร็จเนาะค่ะแต่ที่เขารอน่ะคือเรารอเอ่อ เพชรพญานาคเนาะค่ะที่จะมาติดหางแล้วก็ติดหน้าอกเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะคะก็คือรอตรงนั้นเนาะค่ะรอรอว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งจังเสียเนาะค่ะ พี่เขาก็จะได้ส่งให้เราอีกทีนึงเนาะค่ะเพราะว่าเขาสั่ง ทางร้านยังยังไม่ได้เอามาให้เนาะค่ะเขาเขาก็รอตัวนั้นถ้าถ้าใส่ เพชรพญานาคแล้วก็คงจะสวยงามขึ้นเนาะค่ะ สวยงามขึ้น มีคนสอบถามเนาะค่ะว่าคุณตาให้เลขหลัก สิบมาหรือยังหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะยังนะคะยังยังเพราะว่าคุณตาต้องคำนวณให้ดีวังหันนี่คุณตาว่าคุณตาเสียใจไหมคะเสียใจกับ ก็เลยบอกว่าคุณตาบ่ต้องเสียใจเพราะว่าซีมันเข้าเต็มๆแน่น่ะหลักหน่วยน่ะก็ว่าจังซี่เพิ่นก็ว่าก็แม่นอยู่แต่ว่าคุณตาผัดไปเน้นศูนย์จังซี่เนาะแต่ก็คือเพิ่นก็เน้นทั้งสองตัวแหละเนาะค่ะแต่ว่า แม่ครูแนะนำให้ หลายๆคนเนาะค่ะว่าศูนย์เนาะค่ะแต่ทุกคนก็อย่าลืมนะคะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะเพราะว่า แม่ครูจะไปย้ำตัวเลขตัวอื่นเลยถ้าปูให้มาติดหกติดเก้านี่คือเฮาอาจจะได้ลงทุนเพิ่มอีกเนาะค่ะก็คือหกศูนย์นะคะหกศูนย์หรือเก้าศูนย์จังซี่เนาะค่ะนี่แหละค่ะอันนี้คือตัวเลขของปู่นะคะ สวยที่สุดคือเลขศูนย์นะคะสวยที่สุดคือเลขศูนย์ เพิ่นถามแม่ครูเอ่อ เพิ่นเพิ่นถามว่าลูกศิษย์เนาะค่ะว่าเอ่อตัวเลขเอ่อเขาเขายังอยู่ที่เดิมไหมจังเสียนเนาะค่ะเอ่อบ่รู้ว่างวดนี้เป็นสัญจรบ่คะหรือว่าออกอยู่ที่เดิมเนาะอันนี้แม่ครูก็จะบ่รู้เนาะค่ะส่วนเลขดับนะคะเลขดับก็คือเลขห้าเนาะค่ะทุกคนก็คงจะเอ่อ เลขดับคือเลขห้านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครูโอ้สมมติแม่ครูกับสีเบิดแล้วตัวนี้ อยู่ใส่เนาะบัดแต่ที่นี่ เอาหนุ่ยไปเขียนเลขดับไปทางใดล่ะ คือบ่มีเล่มนี่ เล่มนี้ไม่มีได้นี่ เราเขียนใหม่แล้วเหรอ
อันนี้ดับสองแม่นบ่
อันนี้ดับสอง งวดนี้มันดับห้า ดับสองนี่มันงวดที่แล้ว นี่ไง อันนี้มันงวดที่แล้วดับสองงวดนี้มันดับห้า
หนูก็บ่ทันเขียน
ค่ะเดี๋ยวเอาแม่ครู่หาสมมติบ่พอนะคะงวดนี้ดับห้านะคะ ดับห้าสิบ่มี <laughs> ลูกศิษย์ว่าจังซี่ล่ะเอาแม่ครู่งวดนี้เขาจะได้ซื้อหาศูนย์บ่ว่าซั่น บ่ซื้อเด้ค่ะบ่ซื้อเพราะว่าขั้นเทพจริงๆสำหรับเลขดับเนาะค่ะ เอ่อ เอฟ ซี บางคนที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าค่ะเก่งอีหลีคือบ่เอาเลขเด่นเพิ่นมีอยู่เด้ค่ะเพิ่นมีงวดที่แล้วนี่แต่เลขเด่นของเขานะคะเขาจะให้วันเลขเกือบวันเลขออกหรือว่าก่อนหนึ่งวันเนาะค่ะเอ่องวดที่แล้วเลขเด่นเขาให้มาคือหกเนาะค่ะคือหกแต่เลขดับเพิ่นจะคือเลขออกปุ๊บตื่นเช้ามาเพิ่นจะส่งให้แม่ครูทันทีเลยเนาะค่ะส่วนเลขเด่นเพิ่นก็จะให้แม่ครูมาตอนก่อนที่วันจะเลขออกหนึ่งวันหรือวันเลขออกเลยนะคะสมแต่เขาจะให้มาแค่ตัวเดียวนะคะก็คือเลขวิ่งนั่นแหละเออเฮาเฮามีตัวใดดีๆเด็ดๆอย่างสี่สมมติว่าคุณตาให้อะไรเด่นหลักหน่วยหลักสิบนี่เฮาจับใส่น้ำเพิ่นก็ได้จังเสียเนาะค่ะ เอ่ออย่าว่าเลขดับนี่บ่มีความหมายเลยค่ะมันมีความหมายมันมันสามารถประหยัดต้นทุนให้เฮาได้เนาะค่ะค่ะตัวเลขของปูนะคะวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะวันที่ยี่สิบหกเข้ากับเอ่อจะทำพิธีอีกรอบนึงเนาะค่ะแล้ว ตอนนี้เนาะค่ะแม่ครูกับเอ่อเริ่มเปิด พิเฮดเฮดเอ่อพิธีเปิดดวงเนาะค่ะกับผู้ใดสนใจที่จะเปิดดวงนะคะเพราะว่าแม่ครูมีความรู้สึกนะคะคือคือเอ่อว่า กับพระอาจารย์เพิ่งก็สอนมานะคะว่าเอ่อช่วงนี้จะเป็นการโยกย้ายราหูนะคะหรือว่าดวงชะตาแต่ละคนนะคะเอ่อ แล้วก็ไผแน่ที่จะโดนจังเสียเนาะค่ะโดนว่าเอ่อราหูจะจะอมอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะส่วนแม่ครูจะไม่ค่อยได้โดนเนาะค่ะเพราะแม่ครูเกิดเอ่อ ใน ราศีมังกรเนาะค่ะราศีมังกรก็ก็ไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่เนาะค่ะ <laughs> ก็ดีใจอยู่ค่ะดีใจอยู่ แม่ครูอยากให้สิ้นปีไวๆเลยค่ะเพราะว่า ปีปีนี้ก็เป็นปีที่แม่ครู เพิ่นว่าจังไดล่ะดวงชะตาเฮาเปิดอยู่แต่ปีหน้าเนี่ยปีหน้าแม่ของแม่ครูจะเป็นเอ่อ คือคือเปิดได้เต็มที่เลยเนาะค่ะคือเปิดได้เต็มที่สำหรับดวงชะตาของแม่ครูเนาะค่ะอันนี้คือพระอาจารย์ดูให้เนาะค่ะแต่แต่แม้แต่ปู่ก็ได้บอกอยู่เนาะ ก็ดีใจก็คิดว่าองค์พญานาคของเรานะคะองค์ปู่องค์ย่านะคะแม่ครูก็จะพยายาม ทำให้เสร็จให้ให้ทัน บุญบุญกฐินเนาะค่ะบุญกฐินนี่นะคะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาซอยกันสร้างอองค์ปู่พญานาคปู่ดำและแม่ย่ามณีจันทร์นะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะที่ ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ถือว่าเฮาเป็นลูกหลานองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะถึงได้ถึงได้มีบุญบารมีร่วมกันแล้วมาสร้างเพิ่นจนสำเร็จเนาะค่ะอยู่นี่สวยๆนะคะ ค่ะจังใดก็แวะเวียนเขามาเยี่ยมมาเยียนเด้อค่ะมาขอพรเนาะค่ะมาขอพรองค์ปู่องค์ย่า จะสำเร็จบ่เนาะค่ะหรือจังใดก็มาขอมึงเนาะค่ะส่วนตัวของแม่ครูแม่ครูก็สำเร็จเนาะค่ะสำเร็จแล้วก็ชีวิต ของแม่ครูก็เปลี่ยนไปมากเนาะค่ะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเนาะค่ะค่ะจังใดคลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะค่ะทางช่องเป็นเอ่อ เพียงแนวทางให้นะคะบ่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่จังใดนะคะก็ก็คือเป็นแนวทางให้เท่านั้นเนาะค่ะ โตของแม่ครูเองก็บ่รู้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะคะแต่เราก็ นับถือองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นเพิ่นใหายตัวใดแม่ครูก็ จะเอาตามตัวนั้นค่ะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายๆแม่ครูจะไปถ่ายทำที่เราจัดลานพญานาคเนาะค่ะก็จะพยายามหา หาเอ่อญาเทียมมาให้ได้เนาะค่ะหรือว่าผู้ใด อยากเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะแม่ครูยังขาดยี่สิบเมตรนะคะขาดอยู่แค่ยี่สิบเมตรผู้ใดสนใจอยากเป็นเจ้าภาพก็เชิญได้นะคะสวัสดีค่ะ